สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri dot com slash shop ขอบคุณนะคะ
เราจะถักนะคะตัว สายกระเป๋านะคะแบบนี้ด้วยความที่เราอ่ะไม่อยากจะขึ้นม้วนใหม่เราอยากจะใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุดนะคะก็ ทำสายเล็กหน่อยความหนาหนิงจะถักให้เท่ากับตัวที่เป็นสายสำเร็จนะคะความยาวนะคะเนื่องจากว่าเราจะต้องนำมาเย็บนะจะให้เหลือไว้สักสองช่วงเข็มถักนะคะ บิดนะคะให้อยู่ข้างบนปลายเนี้ย สอดเข็มขึ้นมาค่ะ เกี่ยวไหมมาหนึ่ง สองสาม พอได้สามหลักนะคะ จึ๊บขั้นลายไว้ก่อน อันนี้ถ้าเพื่อนๆใช้ไหมเส้นเล็กนะคะก็ลองถักนะคะให้มันมีความหนา จริงๆก็แล้วแต่ชอบอะเนาะ อันนี้หนาเส้นครึ่งนะคะเส้นครึ่งเท่านั้นเสร็จแล้วเนี่ย ถักโซ่หนึ่ง มันจะถักเหมือนตัวขอบกระเป๋าเลยนะคะโซ่หนึ่งแล้วหนิงก็จะขั้นลายไว้อีกทีหนึ่ง แล้วก็จะคอทอนะคะมาในหลักที่สาม ก็คือหลักที่ถัดจากตัวสีชมพูเข้มนี่นะคะจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา รวบ จิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา รวบ เสร็จแล้วขึ้นต้นงานนะคะอีกแถวหนึ่งโซ่หนึ่ง ก็แนะนำว่าให้ขั้นลายไว้นะคะเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องไปจบงานหลักไหนนะคะ โซ่หนึ่งพลิกงานนะคะ พลิกงาน จิ้มหลักถัดมาเลยนะคะ คอทอหนึ่ง แล้วก็จิ้มตรงที่เราขั้นลายนะคะ ถักคอทอ ตัวโซ่หนึ่งเนี่ยมันแทนคอทอหนึ่งหลักนะคะถักแบบนี้ค่ะไปนะคะจนได้ความยาวที่ต้องการนะคะเพื่อนๆลองถักให้มันได้ความยาวแล้วก็ลองเอาตัวขั้นลายอะค่ะกลัดเข้าไว้ทั้งสองข้างแล้วก็ลองสะพายดูนะคะว่าเราชอบความยาวประมาณไหนนะคะของหนิงเองเนี่ยเดี๋ยวหนิงก็จะเอ่อลองเหมือนกันนะคะ ลองวัดกับขนาดที่หนิงชอบดูนะ อันนี้มันจะเป็นสายตายตัวใช่ไหมคะมันจะปรับไม่ได้แต่ถ้าเราชอบปรับขนาดแบบจะใส่เป็นจะใช้เป็น cross body หรือว่าสะพายอะไรเงี้ยนะคะก็ใช้เป็นสายสำเร็จรูปก็สะดวกกว่านะคะ แต่มันก็จะจำกัดเนาะว่ามันมีไม่กี่สีนะคะ ถ้าถ้าถักเองก็จะได้สีเหมือนกระเป๋าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักได้ความยาว ตามที่ต้องการนะคะแล้วก็กลับมาพบกันนะคะเพื่อดูวิธีการเย็บงานนะคะติดกับตัวกระเป๋ากันนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะเราก็เหลือไหมไว้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะเอาไว้เย็บเนาะ ก็เย็บติดง่ายๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะจับ ตัวกระเป๋าขอบข้างมานะคะ คือจริงๆอ่ะเอ่อเย็บข้างนอกนะคะจริงๆอ่ะเราสามารถที่จะเว้นนะคะ ได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะหนิงจะแค่สองแถวแค่นั้นเองนะ เนี่ยค่ะเราก็เย็บ ให้ติดนะคะก็คือจะเย็บแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ใช้แทนสายหนัง นะ อันนี้เพราะว่ายังไงอ่ะไหมมันก็จะมีเหลืออยู่แล้วนะคะก็สามารถที่แบบว่าจะใช้ไหมแบบนี้เย็บได้เลยหรือ ขี้เกียจถักอะไรเงี้ยนะคะก็ใช้เป็นสายหนัง มาคล้องก็ได้นะคะ พยายามหาช่องนะคะเพราะว่าไหมเขาเส้นค่อนข้างแน่นนะคะ หาเป็นช่องระหว่างลายถักนะคะจะ เย็บง่ายกว่า ถ้าไหมเรามีเยอะใช่ไหมคะเราก็พยายามเอ่อเย็บวนไปวนมาเยอะๆหน่อยนะคะ ก็จะค่อยๆหลบๆ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเย็บพอแล้วใช่ไหมคะเราก็จะทำการ ซ่อนปมไหม ล็อกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ สอดซ่อนปมไหมนะคะ ไปมาได้เลย อีกข้างหนึ่งก็เย็บแบบเดียวกันนะคะ เนี่ยเป็นการเย็บสายแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นการถักด้วยลายง่ายๆเหมือนกัน แต่ว่าลายนี้แข็งแรง แล้วก็ด้วยตัวไหมอะค่ะ เขาจะไม่ไม่ไม่ค่อยยืดนะคะ คือเพื่อนๆ ต้องเอ่อสมมุติว่าอยากให้มันยาวแล้วก็ถักเผื่อไปเลยนะคะ ให้ยาวนะ แล้วก็ถ้าหากว่ามันยาวไปอย่างเงี้ย เราปรับด้วยการมัดเป็นปมด้านบนก็ได้ แต่ว่า เราอย่าทำให้มันสั้นเผื่อยืดนะคะ เพราะมันจะไม่ค่อยยืดนะ เพราะว่าตัวลายแล้วก็ตัวไหมอะค่ะ มันจะไม่ได้แบบยืดมากนะคะ เนี่ยพอเราเก็บไปไหมเสร็จนะคะ เราก็ตัดไหมออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนิงอะจะไป เย็บนะคะ ทั้งสองฝั่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเย็บเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับสายกระเป๋าของเรานะคะ ก็ใช้สะพายได้พอดีนะคะ อันนี้ถ้าเป็น cross body ก็ต้องเพิ่มความยาวไปอีกนะคะ ไม่งั้นอันนี้มันจะแบบสั้นเกินไปนะคะ ก็จะเป็นแบบคล้องไหล่ธรรมดานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะลองไปปรับใช้กันนะคะ สายแบบนี้ใช้กับกระเป๋าแบบอื่นๆได้อีกนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ